ก็น่าจะพร้อมกันแล้วนะคะตอนนี้ก็ต้องขอยินดีต้อนรับชมการแสดงรำวงจากประเทศกัมพูชา please welcome รำวง Dance from Cambodia น้องโซสียืนจอมเรียงเรียตรៃចូលឆ្នាំកានុំអូនផ្ដាំឲ្យបងទៅលេងអុំគ សុំល្បែងល្បែងអង្គគនឡោងងាញ់ពួកកាត្រីរីក្រសងក្នុងអបរំងកោ Go បកកាយគ្នាញាំចូលតែចូលច្រងផ្កាស្រីបានគ្រីរលីតាអបន្ធីស្រីប្រសូតលបីលបីតបពេកគនលោកបកកាប្រៃរេក្រសងលំអបំងង โหสุดยอดมากจริงๆเลยนะคะเดี๋ยว please standing here with us first okay, โอเคนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตได้คุยกับจริงๆ มองเราลิวนเคลิมเลยเมื่อกี้ออกมาช้าเพราะว่าเห็นว่าพี่ๆสาวกัมพูชานี่เป็นคนสวยขนาดนี้เลยนะคะเชื่อว่าประเทศอาเซียนของเราผู้หญิงผู้ชายนี่เรามีดีทั้งภายนอกแล้วก็ภายในแน่นอนนะคะก็เออ as we are going to be an ASEAN community in the next two years for the performance Lamung dance could you give us a message to be an inspiration for parents and youth who are watching this please okay uh, because uh Asian community will be become together in maybe 2015. Yes, oh. as I hear, I hope that everybody in Asian country will love each other, okay. will help each other, and we will like a uh, one family. So if one family is very poor, and the rich family will have the poor families. They, this is what I think. ขอบคุณนะคะก็พี่สาวเขาบอกว่าก็ตอนนี้ในเมื่อเราจะรวมตัวกันเป็นประเทศอาเซียนแล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรจะมีก็คือความรักซึ่งกันและกันนะคะเป็นหนึ่งเดียวกันซึ่งจะทําให้พวกเราเนี่ยสามารถดําเนินไปในเส้นทางของอาเซียนได้ค่ะก็นั่นก็คือความรักนั่นเองนะคะตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงรมวงแดนส์อีกรอบค่ะขอบคุณมากนะคะ thank you, very much. Thank you. Thank you. แมเมื่อกี้เห็นแล้วเพลินๆสวยงามมากเลยนะคะคลุมเครือกันไปเลยตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครได้ยินเสียงริบบิ้นตอนนี้นะคะใน G K Park เนี่ยยินดีเข้ามาเลยเพราะการแสดงต่อไปของเรานั้นเนี่ยเป็นอยู่ในกลุ่มประเทศอาเซียนบวกสนั่นเองนะคะเป็นการแสดงเพลงแห่งความรัก จากเมืองจีนค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยทางผู้แทนจากจีนเนี่ยจะร้องเพลงอันไพเราะทั้ง3เพลงพร้อมกับลีลาประกอบด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเรามีเพลงเทียนมีมีเพลงดอกมะลิและเพลงภาษาจีนจะเป็นเพลงอะไรนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะขอยินดีต้อนรับทุกท่านชมการแสดงเพลงแห่งความรักจากเมืองจีน please welcome the performance from China I don't know. another song it's called chinese it the tells me how popular China, chinese is, is and how more people learning chinese